มาดูกันนะครับในแบบการให้สัญญาณ มีกี่หัวข้อนะครับในแบบการให้สัญญาณนะครับในแบบการให้สัญญาณคุณครูยกมาตัวอย่างมาให้อยู่5หัวข้อครับ มาดูข้อที่1นะครับการเคาะไม้2ครั้งหรือเคาะอื่นๆอันนี้มาจากไส อันนี้มาจากวงโปงลางโรงเรียนเราแบบการให้สัญญาณโดยการเคาะไม้2ครั้ง อันนี้ก็คือการขึ้นเพลง ขึ้นเพลงสมมุติว่าถ้าวงโปงลางก็จะเคาะบักกะโลงนะบักกะปกนะปกปกจังสีนะเคาะปกปกแล้วก็เตรียมตัวคือการเตรียมตัวเป็นสัญญาณเตือนบอกว่าเฮ้ยทุกคนต้องพร้อมได้ยินเสียงปกปกแล้วนี่ทุกคนต้องเตรียมตัวต้องพร้อมที่จะบรรเลงได้ต้องพร้อมที่จะเล่นได้ อันนี้คือแบบให้สัญญาณนะครับศัพท์สังคีตในการให้สัญญาณเคาะบักกะปกปกปกสองเตือนนี่ ทางวงต้องเตรียมแล้วอันนี้คือหลักการใช้ในวงโปงลางโรงเรียนเรานะครับอีกหลักหนึ่งเด้ ถ้าเป็นวงดุริยางค์จะเคาะขอบกองป๊อกป๊อกก่อนขึ้นเพลงชาติทุกเช้าเราจะเห็นเขาเคาะขอบกองก่อนป๊อกป๊อกนี่สิป๊อกป๊อกจังสินะเขาจะเคาะประมาณนี้แหละ พอเขาเคาะป๊อกป๊อกแล้วปุ๊บกะสิขึ้นแล้วเขาก็สินับ1 2 3แต่แดแดแด แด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  อันนี้ก็เป็นศัพท์เป็นคำศัพท์ใช้เฉพาะเป็นสัญญาณศัพท์ที่เป็นสัญญาณนะครับต่อไปถ้าเห็นยกนิ้วชี้ขึ้นฟ้าอันนี้สัญญาณอีกสัญญาณหนึ่งคือการยกนิ้วชี้ขึ้นฟ้าสัญญาณนี้จะเป็นครูนะนักเรียนทำไม่ได้นะครับนักเรียนอย่าทำนะ โดยเฉพาะนิ้วกลางนักเรียนอย่ายกนิ้วจะเป็นนิ้วชี้เท่านั้นนะลูกนะหนึ่งนิ้วคือนิ้วชี้นะครับยกขึ้นฟ้านะครับลูกหนึ่งนิ้วนี่ต้องเป็นนิ้วชี้นะลูกอย่านิ้วกลางเด็ดขาดนะลูกนิ้วกลางไม่ได้นะลูกนิ้วกลางไม่ได้นะลูกนิ้วกลางไม่ได้ต้องเป็นนิ้วชี้ถ้าเห็นสัญญาณที่ครูบอกว่าครูเห็นจังสี่ปุ๊บนี่ยกนิ้วชี้ขึ้นฟ้าปุ๊บนั้นวงโปงลางหรือวงดุริยางค์โรงเรียนเราต้องเฮ็ดจัง ต้องเตรียมตัวจะขึ้นเพลงแล้วต้องเตรียมตัวขึ้นเพลง ถ้าเห็นสี่ขึ้นปั๊บ ต้องเคาะแล้วป๊อกป๊อก อันนี้เป็นสัญญาณเป็นศัพท์สังคีตคือสัญญาณตัวนี้เป็นสัญญาณทางวงเฮานะครับถ้าเห็นชี้นี่ ซี่นิ้วลงเด๋ ถ้าซี่นิ้วลง ต้องจบ ครับเป็นสัญญาณจบ นะครับถ้าซี่นิ้วลงนี่คือสัญญาณจบแต่ครูบอกเฮ็ดจังสี่ปุ๊บนี่ สัญญาณนี่คือเห็นสัญญาณนี่ครูเฮ็ดอยู่ใส่ครูแนมเมืองจังสี่ครูเห็นครูเฮ็ดจังสี่ปุ๊บปุ๊บปุ๊บซี่นิ้วลงจังสี่คือณตอนนั้นเล่นถึงท่อนไหน เล่นถึงอันตอนไหนก็แล้วแต่ต้องลงจบนะครับต้องลงจบทันทีต้องลงจบถ้าเห็นสัญญาณนี่ต้องลงจบนะครับต้องจบสมมติว่าเล่นอ่านเพลงอ่านเล่นเพลงโป่งล่างมาแล้ว3รอบไล่โป่งล่างมา3รอบแต่สี่รอบถ้าเห็นครูยกจังสี่ในรอบที่4รอบที่4ต้องจบนะครับรอบที่4จะต้องจบทันทีจะต้องลงจบคือต้องจบในรอบที่4นะครับถ้าครูยกขึ้นในรอบที่3นักเรียนก็ต้องจบในรอบที่3อันนี้คือสัญญาณนะครับศัพท์สัญญาณ สัญญาณที่เป็นคำศัพท์นะครับ ที่ใช้เฉพาะ อาจจะเป็นเฉพาะที่โรงเรียนเรา อาจจะเป็นเฉพาะวงโปงลางเฮาสิใส่ศัพท์นี้ ศัพท์นี้คือขึ้นเพลง ศัพท์นี้คือจบเพลงนะครับ ต่อไป กำมือสองมือ สัญญาณนี้นักเรียนวงโปงลางจะเห็นบ่อย สัญญาณนี้นะครับ สัญญาณนี้นักเรียนจะเห็นบ่อย สัญญาณนี้นะครับ สัญญาณนี้คืออะไร สัญญาณนี้นักเรียนวงโปงลาง หรือนักเรียนดุริยางค์จะเห็นบ่อย คุณครูจะใช้บ่อย สัญญาณนี้ปุ๊บ คือต้องจบทันที คุณจะเล่นอยู่กลางเพลงก็แล้วแต่ เจ้าสิเล่นอยู่กลางเพลง เจ้าสิบ่ทันได้จบเพลงก็อย่า ถ้าเห็นสัญญาณนี้ปุ๊บ แล้วครูหลับตาปั๊บ ต้องจบเงียบกริบทันที ทั้งวงต้องจบ ต้องเงียบนะครับ อันนี้คือสัญญาณของครูนะครับ ที่ครูอาจจะโรงเรียนอื่นอาจจะบ่ใส่คือครูก็ได้ อาจจะมีวิธีการแตกต่างกันไป แต่โรงเรียนเราใช้สัญญาณนี้นะครับ โดยเฉพาะวงโปงลางและวงดุริยางค์ต้องจำสัญญาณนี้ดีๆ เด้อ สัญญาณนี้นะครับ เพราะว่าเปิดเทอมมา เทอม 2 มานี่เขาต้องได้ติวกันเต็มที่นะครับ เพราะว่าดุริยางค์เรารู้สึกว่าจะหมุนเมตรแหลกแล้วนะครับ ไม่ไปไม่ทั่วทีปทั่วแดน โปงลางเราก็ยังบ่ไปหน้ามาหลังอยู่นะครับผม นี่สัญญาณนี้คือสัญญาณเงียบกริบนะครับ ทุกอย่างต้องเงียบ ทุกอย่างต้องอยู่ในความพร้อมนะครับ คือเห็นสัญญาณนี้นะครับ สัญญาณนี้ ส่วนสัญญาณที่ 5 ทำมือขึ้นลงเบาๆ สมมุติทำนั่น ถ้าเห็นครูเฮ็ดจังซี่อยู่หน้า สมมุติว่าสมทบกันแล้ว สมมุตินักดนตรีกำลังบรรเลงดนตรีอยู่ปั๊บ เห็นครูเฮ็ด สัญญาณนี้คืออะไร เบาเสียงลง แต่ไม่ได้หยุด ไม่ให้หยุดเล่น ไม่หยุดเล่น แต่เล่นเบาลง เบาลงอีก เบาลง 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 สัญญาณนี้ครูสิมักใช้นะครับ ครูอาจจะเป็นครูคิดขึ้นเองก็ไม่รู้นะ บางโรงเรียนอาจจะใช้เหมือนกัน หรือบางโรงเรียนไม่ใช้ก็บ่รู้ แต่ว่าเป็นศัพท์เฉพาะ ศัพท์สังคีตเฉพาะครูสิใช้สัญญาณนี้เบาลง เบาลง ซอฟต์ลง ซอฟต์ลง เบาลง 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 อันนี้คือสัญญาณให้เบาดนตรี คุณจะเล่นดังบึ้มบั้มเบิ่มหยังก็แล้วแต่ คันเห็นสัญญาณนี้คือต้องเบาลงนะครับ เบาลง อันนี้คือศัพท์สังคีตแบบสัญญาณที่วงโปงลางไทกะเลิง วงดุริยางค์ นค เราใช้กันนะครับผม อันนี้คือแบบอันให้สัญญาณครับผม